เอาละนะครับก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับอยู่กับผม เอ็กเบิร์ด และคุณก็อยู่ใน Stardew Valley The Series พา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  เล่นเองเอฟเฟกเองนะฮะคือเราจะมาเล่น Stardew Valley นะฮะแต่ว่ามันไม่ใช่หนึ่งร้อยวันนะแต่แบบเล่นไปเรื่อยๆนะครับโดยที่ผมก็จริงๆก็เคยเล่นเกมนี้แต่ว่าไม่ได้เล่นถึงขนาดเซียนแบบเล่นแค่แป๊บๆเท่านั้นนะฮะ ก็เริ่มมาก็คือสร้างตัวละครก่อนนะฮะผมขอเวลาอนุญาตสร้างตัวละครก่อนสักครู่นะครับโอเคนะฮะก็สร้างตัวกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะโดย ผม รู้สึกว่าการที่เรามีบทนำของเกมเนี่ยที่มันผ่านๆมาที่ทุกคนเห็นอะไรในคลิปผม ขอข้ามมานะครับนี่กดเลยกดเลย นี่ได้ของมาก็เป็น parsnip seed นี่คุณได้รับเมล็ดหัวผักกาดสิบห้าเมล็ดนะฮะก็ quest เปิดดูตรงนี้ ก็คือเราต้องไปปลูกหัวผักกาดแล้วก็ ทำความรู้จักกับผู้คนในชาวบ้านนะฮะเอ้ยทำความรู้จักกับชาวบ้านในเมืองเราจะ เคลียร์ของตรงนี้กันก่อนนะฮะเคลียร์พื้นที่ฟาร์มกันก่อนเราจะทำฟาร์มกันเพราะว่า เราจะหาเงิน นี่ โอเค เราจะปลูกประมาณตรงนี้นะครับเรามีสิบห้าเหรอถ้าสามห้าสิบห้าได้อยู่เราจะทำเป็นสามแถวนะครับ เฮ้ย ผู้สาวสวัสดีครับ อันนี้อาบิเกล ผมก็นะฮะลงพวกเขาเรียกว่าอะไรนะ skin ใช้คำว่าอะไรอะใช้คำว่า skin ได้ไหม น่าก็น่าจะได้มั้ง กระเป๋าเท่าไหร่อะ วู้กระเป๋าใบละสองพันสี่เอ้ยสองพันเราจะเอา อะไรไปปลูกเพิ่มดีอ่ะ อันนี้ดีไหม ใช้เวลาสี่วันด้วยอันนี้ ใช้เวลาสิบวันในการเติบโต หลังการเก็บเกี่ยวยังให้ผลผลิตต่อเนื่องคือ เก็บได้เรื่อยๆทุกๆสิบวันใช่ปะถ้าจะไม่ผิด น่าจะทุกๆสิบวันหรืออะไรยังไงเราจะลองเอายังไงดีถ้าอันนี้ไปก็คงจะเป็นเก้า อันนี้ก็คงจะเป็นสิบห้าเหมือนเดิมปะ เก้าเหรอหกเก้าห้าสี่ห้าเก้าหกห้าสิบสี่ เก้าหกห้าสิบสี่ห้าร้อยสี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า อันนี้ถ้าเราซื้อ ก็ต้องเป็นสามคูณสามเก้าเหรอเก้าสองสิบแปดเอาสักเอาสักเก้าแล้วกันแต่ว่าพื้นที่ไม่พอว่ะ เดี๋ยวกลับมาใหม่แล้วกัน เพนนีสวัสดีครับ โอเคครับผมตกลงไว้แล้วผมว่าผมจะจีบเพนนีในซีรีส์นี้ ผมจะจีบเพนนีนะฮะ ก่อนอื่นก็นี่ผมให้เลยเพนนี เอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงแคโรไลน์ แคโรไลน์สวัสดีอ่ะผมให้ แนะนำตัวตอนนี้เรามาสิบห้าคนแล้ว ฮึบ เชี่ยรถซ้ำ เราจะดู stamina ยังไงวะ โอเค โอ้ stamina มา ฮะ <laughs> พูดอะไรวะ stamina เกือบหมดนะฮะ เราจะดูตารางครับ วิธีครับนี่ไงวิธีครับของ อันนี้แคมป์ไฟ กองไฟให้ความสว่างอันนี้ถ้าเราจะทำกล่องเพื่อเก็บของเราต้องใช้ไม้ทั้งหมดห้าสิบชิ้นนะฮะส่วนนี้เป็นหินที่เพิ่มความสวยงามนะช้าอยู่ระยะล่ะ เออทำไงวะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ปั๊บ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  นี่วาง เพื่อความสวยงาม นี่ หนึ่งอัน นี่แล้วก็ตรงนี้สักสองอันโอเคแบบนี้น่าจะโอเคแล้ว ค่ำคืนนี้ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนอนฝันดีฮะพยากรณ์อากาศหน่อยขอต้อนรับท่านสู่รายการโคซูห้าแหล่งข่าวอันดับหนึ่งที่ที่อะไรวะที่จะรายงานทั้งสภาพอากาศข่าวล่ามาแรงและความบันเทิงและตอนนี้เราขอพยากรณ์อากาศของวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะมีฝนตกทั้งวันนะวิลลี่ส่งข้อความมาว่าอะไรอ่ะฉันเพิ่งกลับมาจากการตกปลาเธอควรจะมาหาฉันที่ชายหาดบ้างนะฉันมีบางอย่างจะให้โอเควันนี้เราต้องไปหาเฮ มันชื่อว่าอะไรนะ อ้าวผมลืมว่ะ โอเค ลดน้ำไปนะฮะโอ้โหลดซ้ำอีกทีนี้ ขอหาไม้ให้มันได้สักห้าสิบหน่อยแล้วกัน เพราะว่าจะได้ทำกล่องเก็บไว้มันจะได้ไม่ไม่ไม่เปลืองพื้นที่ในตัวด้วย ด้วยความที่เราไม่มีกระเป๋านะเราก็ต้องใช้กล่อง นี่เก็บเก็บเก็บ นี่เก็บ เอ่อคราฟกล่องขึ้นมานะฮะ ก็จะ โอเคเอากล่องวางไว้ตรงนี้ อันไหนที่ไม่ได้ใช้ก็เก็บไปก่อนนะฮะ มีที่ไหนที่เราอ่าอันนี้คุยแล้ว เราควรจะดู cutscene กันไหมครับ เราควรจะดูกัน cutscene กันไหมครับ อ้าวในสามสองหนึ่งมาฮะ คุยกับวิลลี่เหรอ ชื่อวิลลี่ปะวิลลี่แหละ เดี๋ยวเราจะมาตกปลาหน่อยนะฮะฆ่าเวลากัน ถ้าแบบมันรู้สึกน่าเบื่อไปก็ขออภัยด้วยนะฮะ อ่า ตกปลาครั้งแรกนะฮะ มันก็จะสอนเราว่า ให้แถบสีเขียวๆนี้อยู่ในปลานะฮะ ได้ปลาอะไรมาเอ่ย ปลาซาดีนนะฮะ เราจะตกปลาขายกันนะฮะวันนี้ ตกปลาบางทีมันก็น่าเบื่อไปนะฮะ เฮ้ย พูดแล้วเศร้า เอามาสำรวจของบนเกาะนะฮะ ที่เราไปขายได้นะฮะ นี่ oyster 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 โอ้ อันนี้ชื่อ เอเลียส เอเลียสสวัสดีครับ เอ่อ คนนี้เราคุยยัง แจ๊ดสวัสดีครับ เออ เฮ้ย ชิบหาย มีของให้เพนนีไหม เฮ้ย ไม่มีของให้เพนนีด้วย ป๊อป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  เอ้ย นั่นไง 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 ของ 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 เราให้ได้ของ ของให้ได้ทั้งหมด สองครั้งต่ออาทิตย์เนาะ เพนนีไปไหนละ เอ้ย เพนนีเราด้วย เพนนี นี่ เรียบร้อยฮะ ฮ่าฮ่า มันมีของอะไรเนี่ย อยากเก็บไปยัง เดี๋ยวนะ ตรงนั้นเราไปไม่ได้ ลีนัส สวัสดีครับ มีของให้มาเก็บไปขายเยอะแยะเลยอ่ะ ของเต็ม เฮ้ย อีกแล้ว ขายที่จำเป็นไปก่อนนะ นี่เก็บ คือ อันนี้เราเก็บเข้ากระเป๋า ขอเกี่ยวของกับเกี่ยวพวกไฟเบอร์หน่อยแล้วกัน นี่ไฟเบอร์ ไฟเบอร์ ไฟเบอร์ ถางหญ้าแป๊บหนึ่งนะฮะ เอ๊ะ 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 นี่ แกจะหลุดรอดพ้นสายตาฉันไปได้ยังไง โอเค นี่ เอาออกไป คร่าวๆประมาณนี้ แล้วก็ ตัดไม้หน่อย ตัดให้ มัน โล่งๆนะ เราจะได้ทำอะไรใหม่ๆได้ เผื่ออยากทำนะฮะ โอเค เป็นไปได้วันนี้เราก็จะคุยให้ได้กับเกือบทุกคนนะฮะ เป็นไปได้นะฮะ คลิปนี้อาจจะ อาจจะมี quest เสร็จบ้างไม่เสร็จบ้างไม่เป็นไรนะฮะ เพราะว่าเรา เล่นเรื่อยๆ เก็บของก่อน ติ๊ดๆๆๆนี่ เอ่อ เอ้ย โจดี้คุยแล้ว บ้านนี้เราคุยแล้ว ต่อไปบ้านหลังนี้นะ มีใครอยู่ไหมครับ ไม่มีใครอยู่บ้านเลย ไปไหนกันหมด เอ้ย เราต้องไปหาแคโรไลน์ก่อน ต่อตาดอบเปิด เที่ยง ปีแอร์ ปีแอร์ปิด โอ้ไม่ เฮ้ย เอ่อ นี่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  คนนี้ยังไม่คุยเลย จอร์จ อ่ะ โห จอร์จไล่ผม แล้วข้างล่างนี่คือใครอ่ะ มันถูกล็อกเฉพาะเพื่อนของลีอาเท่านั้น ลีอา What is this ลีอา โอเค เปิด นี่ไง เลวิส อันนี้แก๊ส อันนี้มานี เรารู้จักหมดแล้วอ่ะ แล้วลีอาคือใคร อืม นี่เก็บของป่า อย่างน้อยก็มาเดินเก็บของป่า นี่ไงแดนดี้ไลออน เราจะไปคราฟเป็น สูตรคราฟอันนั้นกันนะ นี่เก็บของหน่อย เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ บอกว่าลีกไม่มี อ๋อ นี่ไง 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 นี่ ของแถวนี้น่าจะหมดแล้ว เนี่ยก็จะกลับบ้านกัน ไปคราฟของมาสักชุดหนึ่ง แล้วก็ ปึ๊บ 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 อ่า ผิด นี่คราฟมาชุดหนึ่ง แล้วก็ เก็บ แล้วก็อันนี้ อันนี้ปลูกเป็นต้นโอ๊ก อันนี้เมล็ดพันธุ์ อย่างละนิดละหน่อย ปลูกมันดูแล้วว่าจะโตเป็นอะไร อันนี้ อันนี้เดี๋ยวเราลองสุ่มเป็น mix mix seed โอเค ขายทิ้งนะฮะ ก็เดี๋ยวเราอันนี้มาปลูกหน่อย ลองปลูกกันดู เออ สิบ แล้วก็อีกช่องหนึ่ง แล้วก็อีกสอง ขอปลูกแบบนี้นะ มันทุเรศนิดนึง อย่าว่ากันเลย แล้วก็ ปึ๊บ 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 อ่ะ โอเค โอเคนะฮะ เข้านอน โอเคนะ สำหรับ part นี้ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์กันด้วยนะครับ และติดตามคลิปต่อไปนะฮะ อาจจะลง สองสาม วันทีนะฮะ โอเคฮะ แล้วเจอกันครับผม